สวัสดีครับ เริ่มการเจาะลึกวันนี้กันเลยนะครับ วันนี้เรามีรายงานเชิงลึกเกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานมาก ๆ แต่สำคัญสุด ๆ เลยก็คือ สัญญาณอนาล็อกกับสัญญาณดิจิตอลครับ ภารกิจเราวันนี้ก็คือ สกัดเอาแก่นสำคัญออกมา ความต่างข้อดีข้อเสีย แล้วก็เอ่อทำไมเรื่องนี้มันยังสำคัญอยู่ในโลกที่แบบทุกอย่างมันดูดิจิตอลไปหมดแล้ว โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลย สัญญาณอนาล็อกนี่ เอ่อถ้าให้เห็นภาพมันเหมือนคลื่นที่มันไหลไปเรื่อยๆ ต่อเนื่อง ไม่มีสะดุดใช่ไหมครับ เปลี่ยนค่าได้ตลอดเวลาในช่วงของมัน เหมือนเอ่อเหมือนเสียงเราหรืออุณหภูมิที่มันค่อยๆ ขึ้นขึ้นลงๆ อะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ ความต่อเนื่องนี่แหละค่ะ คือจุดเด่นมาก ๆ ของอนาล็อกทำให้มันสามารถแทนค่าสิ่งต่างๆ ในธรรมชาติได้แบบละเอียดมาก ๆ เลย แต่ว่านะคะเอ่อจุดอ่อนสำคัญก็คือมันไวต่อสัญญาณรบกวนมาก ๆ ค่ะ คือถ้ามี noise หรือสัญญาณรบกวนเข้ามานิดหน่อยเนี่ย มันจะเข้าไปผสมกลายเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาณไปเลย
อ๋อ ครับครับ
แล้วทีนี้ก็จะแยกมันออกมายากมากค่ะ
อืมเห็นภาพเลยครับ เหมือนสีน้ำที่หยดลงไปแล้วผสมกันไปเลยแยกคืนไม่ได้ แล้วพอมาเป็นดิจิตอลล่ะครับ อันนี้คือต่างกันคนละขั้วเลยหรือเปล่า เหมือนที่เราคุยกันว่ามันเป็นขั้นบันได ค่ามันไม่ต่อเนื่อง มีแค่ไม่ศูนย์ก็หนึ่งเป็นค่าที่แบบชัดเจนไปเลย
ถูกต้องค่ะ ลักษณะที่ไม่ต่อเนื่องหรือ discrete เนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย มันทำให้สัญญาณดิจิตอลเนี่ยเอ่อทนทานต่อสัญญาณรบกวนได้ดีกว่าอนาล็อกมากๆ
อืม
คือตราบใดที่สัญญาณรบกวนมันไม่ได้แรงมากจนทำให้ระบบสับสนว่าตกลงค่านี้เป็นศูนย์หรือ หนึ่ง กันแน่เนี่ย สัญญาณดั้งเดิมก็ยังสามารถสร้างกลับคืนมาได้แบบเป๊ะๆเลยค่ะ
โห
แถมยังมีเทคนิคพิเศษด้วยนะคะ อย่าง error correction codes หรือ อี ซี ซี ที่ใส่เข้าไปเพื่อช่วยตรวจจับ แล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดได้อีกชั้นหนึ่งด้วยค่ะ
อ๋อ อี ซี ซี นี่เองที่ทำให้ข้อมูลดิจิตอลมันแข็งแรงขนาดนี้ เข้าใจแล้วครับ งั้นก็แสดงว่าปัญหาคลาสสิกเลยเวลาเรา Copy เทปคาสเซ็ตสมัยก่อน หรืออัดวิดีโอต่อ ๆ กันไปเรื่อยๆ แล้วภาพเสียงมันแย่ลงเรื่อยๆ ที่เขาเรียกว่า generation loss อันนั้นคือข้อจำกัดของฝั่งอนาล็อกล้วนๆ เลยสินะครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือข้อจำกัดใหญ่ของอนาล็อกเลย แต่ดิจิตอลนี่เข้ามาแก้ปัญหานี้ได้แบบสมบูรณ์แบบเลยค่ะ สำเนาดิจิตอลทุกชุดเนี่ยมันเหมือนต้นฉบับเป๊ะๆ ไม่ว่าจะทำซ้ำกี่ครั้งก็ตามคุณภาพไม่ตกเลย นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ ในวงการสื่อ การเก็บข้อมูลหรืออะไรหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ
น่าทึ่งมากครับ แล้วถ้ามองในมุมอื่นๆล่ะครับ ข้อดีข้อเสียอื่นๆ มีอะไรอีกบ้าง อนาล็อกอาจจะดูเอ่อเรียบง่ายกว่า ต้นทุนบางอย่างอาจจะถูกกว่าไหมครับ แล้วก็ประมวลผลแบบเรียลไทม์ได้ดี แต่ดิจิตอลนี่ดูเหมือนจะยืดหยุ่นกว่าเยอะเลย ตั้งโปรแกรมได้เข้ารหัสข้อมูลบีบอัดข้อมูลก็ได้ แถมยังเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้ดีกว่าด้วย
ก็จริงค่ะ แต่ความยืดหยุ่นของดิจิตอลเนี่ย มันก็ต้องแลกมากับความซับซ้อนของระบบที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็การประมวลผลสัญญาณดิจิตอลหรือ ดี เอส พี เนี่ย ก็มักจะใช้พลังงานมากขึ้น ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีความพยายามพัฒนาให้มันประหยัดพลังงานมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ตามนะคะ แล้วก็เอ่อบางทีอาจจะต้องการ bandwidth หรือช่องสัญญาณที่กว้างกว่า ในการส่งข้อมูลถ้าเราไม่ได้บีบอัดมานะคะ
ครับผม
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญ คือตอนที่เราแปลงสัญญาณอนาล็อกให้เป็นดิจิตอลหรือ เอ ดี ซี นะคะ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า quantization error เสมอ มันคือข้อผิดพลาดที่เกิดจากการต้องปัดเศษ ค่าสัญญาณอนาล็อกให้มันลงล็อกกับค่าดิจิตอลที่มีเป็นขั้นๆนะคะ เหมือนเราพยายามวัดความสูงด้วยไม้บรรทัดที่มีแต่ขีดเซนติเมตร ไม่มีขีดมิลลิเมตร มันก็จะมีความคลาดเคลื่อนนิดหน่อยเสมอ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันเหมือนต้องเลือกระหว่างความละเอียดอ่อนแบบธรรมชาติ กับความแม่นยำแบบเป๊ะๆแต่เป็นขั้นๆ ของดิจิทัล แล้วในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้แหละครับ เราเจอสัญญาณพวกนี้ผสมปนเปกันอยู่ยังไงบ้างครับ หรือว่าตอนนี้ดิจิตอลมันเข้ามาแทนที่เกือบหมดแล้วจริง
จริง ๆ แล้วนะคะ เราอยู่กับทั้งสองระบบแบบแยกกันไม่ออกเลยค่ะ ในชีวิตประจำวันเนี่ย อย่างเช่นไมโครโฟนที่เราใช้รับเสียง หรือเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่วัดอุณหภูมิความดัน พวกเนี้ยมักจะเริ่มต้นด้วยการจับสัญญาณอนาล็อกก่อน เพราะมันต้องรับค่าที่ต่อเนื่องจากโลกจริง ๆ ของเรา
ๆ อ๋อครับ
แต่พอข้อมูลนั้นจะถูกนำไปประมวลผล จัดเก็บหรือส่งต่อในคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน หรือผ่านอินเทอร์เน็ต หรือแม้แต่ระบบตัดเสียงรบกวนในหูฟังที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยค่ะ ข้อมูลมันจะถูกแปลงเป็นดิจิตอลเป็นหลักเลย ดังนั้นเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมันคือการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดมากๆของทั้งสองระบบค่ะ โดยมีตัวแปลงสัญญาณ เอ ดี ซี คืออนาล็อกเป็นดิจิตอล แล้วก็ ดี เอ ซี คือดิจิตอลกลับเป็นอนาล็อกทำหน้าที่เหมือนเป็นล่าม แปลภาษาระหว่างสองโลกนี้อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ขอบคุณมากครับ สรุปแล้วการเจาะลึกครั้งนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนว่าทั้งอนาล็อกและก็ดิจิตอลเนี่ยต่างก็มีบทบาทสำคัญที่ขาดกันไม่ได้จริง ๆ อนาล็อกยังคงเป็นเหมือนประตู หรือส่วนต่อประสานที่สำคัญกับโลกทางกายภาพรอบตัวเรา ในขณะที่ดิจิตอลก็คือขุมพลัง คือสมองกลที่อยู่เบื้องหลังการประมวลผล การจัดเก็บ แล้วก็การสื่อสารข้อมูลที่มันทรงพลังแล้วก็น่าเชื่อถือมากๆ ในยุคปัจจุบันนี้
ใช่ค่ะ และถ้าจะให้ทิ้งท้ายเป็นประเด็นให้เราลองคิดกันต่อ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ว่า ในขณะที่เทคโนโลยีมันก้าวไปสู่ความเป็นดิจิตอลมากขึ้นเรื่อยๆ การประมวลผลข้อมูลก็ซับซ้อนมากขึ้นทุกวัน คำถามที่น่าสนใจก็คือว่า การที่เราจะรักษาความเที่ยงตรงดั้งเดิม หรือความสมจริงของสัญญาณอนาล็อก ณ จุดเริ่มต้นมากๆของการวัดค่า